เว้ย ไอตัวบ้าอะไรเนี่ยเออพี่เทลุย เอาล่ะทุกคนกลับมากันกับ Skibidi Toilet ตอนนี้ก็คือตอนที่ ห้าสิบสาม แล้วนะทุกคน เดี๋ยวมา reaction กัน แล้วดูว่าตอนนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ มีอะไรที่คุณดาฟักบูมต้องการจะสื่อให้เราเห็นหรือเปล่า ไปดูกันเลย ปั๊บ โอ้โหมาเป็นกองทัพ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ใคร นี่คือใครพี่เท่เหรอ พี่เท่หรือเปล่า แต่ไม่เห็น jetpack นะ ไม่น่าใช่พี่เท่ไม่เห็น jetpack แต่ว่า เอ๊ะเขามองเราทำไม เขามองเราทำไม โอ้พี่ใหญ่พี่ใหญ่มาก็ปังปังปังบอกแล้วบอกแล้วว่าเป็นปืนนี่ ไม่ใช่ดาบนะทุกคนเป็นปืน พี่เท่ พี่เท่ เว้ยไอตัวบ้าอะไรเนี่ยเออพี่เท่ลุยลุย พี่เท่จะห้าวอีกแล้วอ่ะเออพี่ใหญ่จัดจัด เฮ้ยหนีไปได้ เฮ้ย โอ้ยมาเป็นกองทัพทุกคน วู้ โอเคมีปืนแล้วอ่ะเฮ้ย อ่ะ เอาละถึงเวลาวิเคราะห์กันแล้ว นี่เราจะเห็นนะ มากันเป็นกองทัพเลยพวก Skibidi Toilet น้อยใหญ่เนี่ยคือหนีหนีหัวซุกหัวซุกหัวซุน แล้วก็ที่สังเกตที่เราจะสังเกตได้ในฉากแรกนี้เลยนะครับคือ Big Camera Man ทุกคนมีอาวุธเป็นของตัวเองแล้ว มันคือแต่เรายังไม่เห็นนะว่ามันใช้ทำอะไรได้แต่ป๋าคิดว่ามันเป็นอาวุธที่เอาไว้ต่อสู้ระยะสั้นนะครับเอาไว้ฟาดเอาไว้อะไรอย่างนี้ไม่รู้นะเราดูต่อไปเรื่อยๆแล้วที่ป๋าสงสัยเลยเนี่ย พี่คือใคร พี่คือใคร ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เท่นะ เอ๊ะเป็นตัวละคร ใหม่อีกแล้วเหรอ ที่คุณดับฟักบูมบอก ตอนที่แล้วว่าจะมีสปีชีส์ใหม่เพิ่มขึ้นมา แต่นี่คือเป็นเผ่ากล้องแน่นอนและหัวเป็นกล้องนะครับ เออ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  แล้วนี่แล้วเขาก็หันมามองเราด้วย อืมอียังวะอียังวะเฮ้ย อืมคิดไปตอนนี้ก็คิดไม่ออกนะ อ่ะ จากต่อไปเราก็จะเห็นความ โอ พี ของพี่ใหญ่อีกแล้ว one shot one kill และอาวุธที่เขาติดตั้งมาเพิ่งได้ใช้ในตอนนี้นะครับปืน เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเขามีอาวุธที่ ยิงระยะไกล ได้สองชิ้นแล้วนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเหมือนจะเป็นระยะกลางนะ แล้วก็มีระยะ ใกล้หนึ่งชิ้น แล้วก็มี support ที่เป็นเอาไว้ดูดเนี่ยหนึ่งชิ้น โอ้โห ครบเครื่องอ่ะพี่ใหญ่ ครบเครื่อง นี่ one shot one kill ไปเหมือนเดิม เอ๊ะ เอ๊ะ มีใครอยู่บนโถส้วมหรือเปล่า มีผู้ใดอยู่บนหูโถส้วมหรือเปล่า <laughs> พี่ Big Cameraman พี่เท่เอาละพี่เท่ อ๋อพี่เท่จัดการเจ็ตด้วยนะ ไม่ได้จัดการ Skibidi Toilet ธรรมดานะ พี่เท่แกจัดการ อ่า jetpack Skibidi Toilet <laughs> ตั้งแต่มี jetpack นะพี่เท่ พี่เท่เอาใหญ่เลยนะ เออ นี่ โผล่มาเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ย เท่าที่เราเห็นตอนนี้นะครับ หมวกเขาเนี่ย เหมือนจะเอาไว้ป้องกันการถูกสะกดจิตนะ ส่วนตาไม่ได้ป้องกันอะไร เอ่อ เหมือนกับช่วงช่วงนี้เนี่ย เผ่าทีวีแมนไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่ ไม่ต้องพูดถึงเผ่า Speaker Man เลย มาเป็นลูกเมียน้อยเนี่ย มาให้เขาฆ่าเนี่ย <laughs> แต่ป๋าชอบเผ่า Speaker Man ที่สุดนะ พูดตรงๆ เพราะว่าป๋าชอบ Titan Speaker Man แต่ทำไมทำไมทำให้เผ่า Speaker Man เป็นลูกเมียน้อยอย่างนี้เนี่ยคุณดาฟักบูม <laughs> โอ้ย บ้าจริง อ่ะ กลับมาที่เจ้าตัวนี้ก่อน นะ หมวกก็เหมือนป้องกัน อ่าหมวกเหมือนป้องกันการถูกสะกดจิตนะครับ ส่วนตาก็บอกไปว่าเผ่าทีวีแมนไม่ค่อยมีบทอะไรตอนนี้ก็เลยไม่ได้ป้องกันอะไรมา หูก็ไม่ได้ป้องกัน <laughs> เพราะว่า Speaker Man โอ้ไม่มีบทเลยอะเผ่าเนี้ย ส่วนอาวุธที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นการฉายรังสีที่มีความเข้มข้นสูง เหมือนเป็นอาวุธของพี่ใหญ่เราอะ เนี่ยฉายไปพอโดนปุ๊บก็เกิดการระเบิด ส่วนตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับการเคลื่อนที่ด้วยการบินนะครับ แล้วก็สามารถ warp แบบปุ๊บได้แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไร jumper อะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปได้ แถม warp ไวกว่าทีวีแมนอีกทีวีแมนยังต้องรอ มีควันมีอะไรใช่ไหม มีควันแล้วรอสักประมาณหนึ่งวิถึงจะไปได้ นี่พี่แกแบบ <laughs> ไปเลย โอ้ไม่ นี่เห็นไหม เป็นการฉายแสงที่มีความเข้มข้นสูง แล้วพี่เท่ พี่เท่เอาเรื่องอีกแล้วนะ จะห้าวตลอดไม่ได้นะ เนี่ย เกือบโดนแล้ว นี่ แต่พี่ใหญ่ก็แบบอ้าว เฮ้ยต้องมา <laughs> ต้องมาปกป้องไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> พี่เท่แกจะห้าวตลอดไม่ได้นะ ตอนตอนพี่ใหญ่แกบินมาเนี่ย แกโดนยิงสวนด้วยนะ เหมือนจะโดนยิงสวนด้วย เนี่ย มีการฉายแสงมาปึ้ง ยิงสวนมา ไอแสงเนี่ยจริงๆจะเอาไว้ใช้กับพี่เท่ <laughs> พี่เท่เกือบตายอีกแล้วอะทุกคนเนาะ ใจจะหายทุกตอนนะพี่เท่ทำแบบนี้นะ นี่แต่ไปยิงพี่ใหญ่แทนซึ่งพี่ใหญ่ก็ถึกมากทำอะไรเขาไม่ได้พี่ใหญ่ยิงสวนไปก็ไม่โดนแล้วก็วาร์ปไป พอพี่ใหญ่เคลียร์ทางเสร็จแล้วพี่ใหญ่บอก come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน แล้วดูทุกคน โอ้โหเล่นมาเป็นกองทัพ รถถังนี่ เพิ่งเคยเห็นนะ แล้วก็เป็น Engineer หรือ Scientist เนี่ย ขับอยู่ข้างใน ส่วน โหกองทัพข้างนอกนี่ก็ น่าตื่นตกใจเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าดูดิเป็น Cameraman ที่ถือปืน ซึ่งอันเนี้ยป่าค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ใช่ปืนที่เอาไว้ยิงปรสิต ไม่ใช่ปืนที่เอาไว้กำจัดปรสิต เพราะปืนกำจัดปรสิตเนี่ย มันจะมีเนี่ยแสงอย่างเงี้ย แสงไฟฟ้าอย่างนี้อยู่อันนี้คือปืนที่เอาไว้ต่อสู้ปืนที่เอาไว้รบเลยล่ะ โอ้เผ่า Cameraman นี่ถึงแม้ว่า ความสามารถในการต่อสู้ที่ติดตัวเขามาเนี่ยมันจะสู้ Speaker Man กับ ที วี Man ไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาเก่งเรื่องการประดิษฐ์เก่งเรื่องเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเหมือนกับความคิดทางด้านการประดิษฐ์การพัฒนาเขาอะ สูงกว่าเผ่าอื่นนะอันนี้ก็มาทดแทนจุดด้อยได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยพูดได้เลยว่าเป็นยุคทองของ Cameraman จริงๆเผ่าคาเมล่าจริงๆดูดิ แบบ เผ่า ที วี Man เผ่า Speaker Man นี่ ไม่มีบทเลยอะช่วงหลังๆอะเจอความ โอ พี ของเผ่า Cameraman เข้าไป แล้วก็ อืมป่าคิดว่าเจ้ารถถังอันนี้นะ เอ่อน่าจะ อืมเอ้ยเอ้ยมีใครบังคับอยู่ข้างบนเหรอ ไม่มีไม่มีนะไม่ไม่ใช่คน ไม่ใช่คน เจ้ารถถังอันเนี้ยน่าจะเอาไว้กำจัดปรสิตที่ติดอยู่บนตัวของ Titan Speaker Man โดยตรงเลยหรือเปล่าทุกคนเออคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยเด้อ เอ้ไม่ใช่คนบังคับใช่ไหมขอดูชัดๆหน่อยเด้เด้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนบังคับนะครับ อันเนี้ยเหมือน เออเหมือนเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่บนส่วนหัวของพี่ใหญ่เราเลย คล้ายๆกันเลยนะ เนี่ยแต่แต่ถ้าเกิดเป็นแสงอย่างเงี้ยเหมือนจะเป็น อืมเหมือนเป็นมันคือการยิงเลเซอร์อ่ะมันคือการยิงเลเซอร์กำจัดปรสิตนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูปืนใกล้ๆกันเนี่ยปืนเนี่ยมันไม่ใช่ปืนที่เป็นปืนเลเซอร์อ่ะ มันคือปืนเอาไว้บู๊เลยเนี่ย แล้วก็จบด้วยการ <laughs> <laughs> ก็ เหมือนเดิมนะครับ มีความคิดเห็นอะไรมา brainstorm คอมเมนต์บอกกันด้วย มีทฤษฎีอะไรใหม่ๆ ซึ่งป๋าต้องบอกเลยว่าทุกคนเม้นต์กันเนี่ย โอ้ย เยี่ยมมาก แบบเยี่ยมมากอ่ะ แบบบางทีป๋ามองไม่ทันเห็นอย่างเงี้ย ทุกคนเห็น เออ เก่ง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  ช่างสังเกตกันนะ อย่างบางจุดที่แบบป๋าไม่ทันเห็นน่ะ แต่ทุกคนเห็นน่ะ ทุกคนก็จะมาเม้นบอกแล้วป๋าก็แบบ <laughs> ทำไมเราไม่เห็นว่าอะไรเงี้ย ก็ดีมากดีมาก เก่งเก่งเก่ง ก็เหมือนเดิมเลย มีทฤษฎีอะไร น่าสนใจ คอมเมนต์บอกกัน หรือว่าป๋าพลาดอะไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งรัวๆ ปัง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  จะได้ไม่พลาดนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ